24 ล้าน นะติ๊กแกบอกว่าจะหาเงินได้ก็น่าจะประมาณ4-5 ล้าน นะครับน่าจะหาเงินได้ประมาณ4-5 ล้านเพราะว่าคือติ๊กเนี่ย นะเพื่อนผมเนี่ยเขาก็ช่วงหลังก็ไม่มีรายได้แล้วรายได้มีมันก็ไม่ได้มากเยอะไม่ได้มากมายอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็พยายามเต็มที่แล้ว นะแต่ทางฝ่ายผู้เสียหายเขาก็มองว่าเงินมันน้อยเขาจะเอา24 ล้าน นะครับถามว่าใครผิดใครถูก คดีพวกนี้ เราไปขับรถประมาทไปชนลูกเต้าเขาตายเราก็ต้องรับผิดชอบอันนี้โดยหลักการนะโดยหลักการนี่ต้องรับผิดชอบเขาอยู่แล้ว แต่คราวนี้ เรียก24 ล้านถามว่าแพงไปไหมไม่แพง นะครับเพราะชีวิตคนมันตีราคาเป็นเงินได้ นะชีวิตคนเนี่ยมันตีราคาเป็นเงินไม่ได้ ดังนั้นเราก็เห็นใจ ญาติคนตาย นะลูกหลานเขาตายเนี่ยนะครับนะสองคนยังไงถ้าจำไม่ผิดนะท้องที่คันนายาวใกล้ๆบ้านผมเนี่ย นะคันนายาวก็เลยจากสำนักงานมานิดเดียวซอยคูบอน นะครับเลยมาหน่อยก็นิมิตใหม่ท้องที่บ้านผม นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยชีวิตคนเนี่ยเวลามันเสียชีวิตเนี่ยโดยเฉพาะคนเมาไปขับรถชนเนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปตีราคาด้วยเงินได้ นะครับตีเป็นเงินไม่ได้เพราะนั้นจะให้20-30 ล้านอะไรก็ไม่ได้เอาทนายไพศาลเข้ามาแล้ว สวัสดีไพศาลนะครับน้องไพศาลเป็นเก่งนะเป็นคนเก่ง นะครับเป็นคนน่ารักตรงไปตรงมาช่วงหลังก็ดีนะครับที่เคลียร์กับหมอปลาได้ผมก็ยินดีด้วย นะหมอปลายังโทรมาคุยเลยบอกเฮ้ยมึงคุยกับไพศาลจบหรือยังวะบอกจบแล้วครับนะฮะดีละดีละอย่าไปทะเลาะกันเลย นะทะเลาะกันไปแม่งก็ไม่ได้หาอะไรหรอกนะสุดท้ายแล้วก็มีแต่ความบาดหมางมีแต่ศัตรูไปไหนมาไหนพวกไปดักตีกระบาล นะเหมือนพี่เดชไปไหนมาไหนก็มีแต่พวก ศัตรูแม่งไม่ค่อยมีอ่ะ นะ ไปไหนก็จุกรูจุกรูกันนั่งกินไวน์กันสบายใจกว่านะสวัสดีไพศาลนะ เอาต่อคณิตติ๊กชีโร่เนี่ยเพื่อนผมเนี่ย ก็น่าจะเมาแล้วขับอ่ะคิดว่านะแล้วก็ไปชนเขา มันก็ต้องรับผิดชอบอ่ะลูกหลานเขาตายสองคราวนี้ไม่ มันไม่มีตังค์จ่ายติ๊กอ่ะมันไม่ได้รวยอะไรกัน นะไปนั่งกินไวน์ด้วยกันเนี่ย เราก็รู้ว่ามันก็เป็นไงแก่แล้ว ตังค์ก็ไม่มีแต่มันก็พยายามจะดิ้นรนจะจ่ายสัก4-5 ล้านญาติคนตายเขาบอกว่า24 ล้านไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก นะครับนะครับก็เห็นใจญาติคนตายและขณะเดียวกันติ๊กแม่ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่าย นะครับเขาไม่ได้แบบเป็นศิลปินแบบมีรายได้อะไรเขาแก่แล้ว62 63แล้วพอๆกับผมเนี่ย นะคดีนี้ก็ดูต่อไปนะ แต่ถ้าถามผมนะก็อยากให้ติ๊กก็รับสาภาพไป นะรับสาภาพแล้วก็วางเงินไป นะครับคดีอาญาเนี่ยวางเงินไปเลย นะเนี่ยติ๊กชีโร่แถลงข่าวสู้เยียวยาไม่ไหว นะ พ่อคนตายเรียก 24 ล้าน นะก็เห็นใจพ่อคนตายนะ แล้วก็เห็นก็มีการแถลงข่าวบอกเนี่ยเอามาสัก3 ล้านไหมเดี๋ยวขับรถชนลูกคนตายอะไรต่างนะก็มีอารมณ์กัน นะครับมันไม่เกิดประโยชน์แล้วก็ใช้อารมณ์กันนะคือเห็นใจคนตาย นะครับแล้วก็ถามว่าติ๊กชีโร่ควรโดนด่าไม่ควร แต่ว่าเขาก็พยายามเยียวยาแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้รวย นะเขาไม่ใช่ลูกนายห้าง นะครับที่ขับรถเก๋งไปชนมอเตอร์ไซค์อะไรเขาไม่ได้รวยติ๊กไม่ได้รวยเชื่อเนี่ยผมการันตีในฐานะเป็นเพื่อนฝูงกันนะ นี่ผมจะนัดมากินข้าวกินไวน์กันนะครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ขับแล้วก็มีคนขับรถส่วนพี่เดเนี่ย ตกเย็นก็นั่งกินไวน์นะครับ นะแต่พี่เดมีลูกน้องขับ มีคนดูแลเพราะนั้นผมไม่มีปัญหาเรื่องเมาแล้วขับหรอกนะฮะ นะมีแต่เมาแล้วไม่ขับนะครับนะ นะฮะเพราะฉะนั้น คดีนี้ก็เห็นใจญาติคนตายแล้วก็เข้าใจติ๊กมันว่ามันไม่มีตังค์จ่าย 4-5 ล้านนี่แม่งก็ต้องไปขายที่ขายทางอ่ะ นะต้องไปขออนุญาตครอบครัวอะไรต่าง เพราะฉะนั้นก็อย่าเมาเลยเมาก็อย่าขับเลยเข้าใจนะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ติ๊กรับสารภาพ นะไม่ต้องไปส่งสู้อะไรรับสารภาพไปเลย นะสถานการณ์แบบนี้มันรับสารภาพไป นะครับดีกว่าแล้วก็เสร็จแล้วก็เคลียร์ค่าเสียหายไปคดีพวกนี้ก็ไม่ติดคุกหรอก นะคดีประมาทเนี่ยชนคนตายเนี่ยโดนส่วนใหญ่แล้วรับสารภาพศาลจำคุก3 ปี รอการลงอาญา แล้วก็เยียวยาค่าเสียหายไปเท่าที่เราพอจะหาเงินได้นะครับ นะผมว่าแบบนี้ดีที่สุดนะติ๊กนะ กูเข้าใจมึงอะนะครับเขาเรียกมาก็เป็นสิทธิ์ของเขาเองไม่มีจ่ายเองโดนด่าก็สมควร นะเพราะไปชนลูกเขาตายอะนะอันนี้ตรงไปตรงมานะ นะครับเข้าใจนะ นี่ผมว่าเดี๋ยวดูอาทิตย์หน้าหรือ2 อาทิตย์เนี่ยจะนัดกินข้าวกันวันนี้เขาก็ส่งไลน์มาผมก็เป็นกำลังใจให้เขานะแต่ในขณะเดียวกันก็เข้าใจญาติคนตายนี่เรื่องแรกอีกเรื่องหนึ่ง ก็กรณีลูกในห้างอินเดีย ขับรถเก๋งอันนี้ตั้งใจฆ่าเขา ชนมอไซค์ไรเดอร์โอ้โหนะครับตายคาที่เลย ไอ้นี่แม่งก็เกินไปหน่อยอะนะ หัวร้อนไม่ได้เมาแต่หัวร้อน คือคนเราเนี่ยใจร้อนนะพอไปทำความผิดอะไรทั้งหนักแบบเจตนาฆ่าคนตายโทษประหารชีวิตนะ และต่อมาศาลก็ให้ประกันตัวพอให้ประกันตัวก็ทางญาติ คนตายก็ไม่พอใจนะจริงๆแล้วเนี่ย การปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยเป็นอำนาจของศาลโดยหลักแล้วคนเราต้องได้รับการปล่อยตัวไม่ว่าคุณจะถูกกล่าวข้อหาอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งศาลจำคุกก็ต้องได้รับการปล่อยตัว อันนี้เป็นหลักการขั้นพื้นฐานเพราะนั้นอยากจะให้เมียคนตายเข้าใจว่ากระบวนพิจารณาในศาลมันเป็นแบบนี้นะครับ นะครับแล้วคดีเจตนาฆ่าเนี่ยเพิ่งเจอนะ ทะเลาะกันบนท้องถนนขับรถชนไปชนมาสุดท้าย ขับรถชนเขาตายเลยโอ้โหอันนี้มัน หนักหนานะใจร้อนไปหน่อยโหดเหี้ยมไปหน่อยก็คงงานนี้หนักอะนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องประมาทเรื่องเจตนาฆ่าเพราะนั้นการเคลียร์ค่าเสียหายนี่หนัก ถ้าถามผมส่วนตัวลูก3เมีย1นะกรณีนะมีผู้เยาว์3คนเมีย1เนี่ย ผมเชื่อเลยค่าเสียหายที่ต้องเคลียร์เขาแม่งไม่ต่ำกว่า10 ล้าน ไม่ต่ำกว่า10 ล้าน ต้องจ่ายอะเพราะมึงเจตนาฆ่าเขาเอาชีวิตเขาอะเงินเท่าไหร่ก็ช่วยไม่ได้เพราะนั้นเนี่ย นะต้องจ่ายไม่ต่ำกว่า10 ล้านแล้วคดีนี้นะ จ่ายยังไงก็แล้วแต่รับสารภาพติดคุกอย่างเดียว เพราะโทษขั้นต่ำใน15 ปีรับสารภาพลงโทษจำคุก15 ปี ยังไงยังไง ก็ติดคุกคดีประเภทนี้ ถ้าสมมุติว่าทำผิดจริงนะถ้าสมมุติว่าทำผิดจริง นะสมมุตินะผมก็ไม่รู้ทำผิดหรือเปล่าแต่ถ้า วงจรปิดอะไรต่างทำผิดจริงนะ รับสารภาพก็ติดคุกเพราะฆ่าคนตายโดยเจตนา นะถ้าฆ่าคนตายโดยเจตนาไม่ติดคุกก็ต่อไปก็ใครมีเงินก็ ชักปืนมาไล่ยิงชาวบ้านเขาเอาจ่ายไป10 ล้านแล้วไม่ต้องติดคุกยังไงยังไงก็ติดคุก คดีประเภทนี้สมมุติว่าทำผิดแต่ผมไม่รู้ว่าเขาทำผิดหรือเปล่า นะแต่ดูจากคลิปจากอะไรเนี่ยก็เสียวๆอยู่นะการสู้คดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยเสียวอยู่นะครับนะจ่ายก็ติดไม่จ่ายก็ติด นะครับคดีขับรถชนคนตายเนี่ยแล้วก็เป็นลักษณะเป็นเจตนาฆ่าเนี่ย จ่ายเงินก็ติดไม่จ่ายก็ติด ญาติคนตายไม่เอาเรื่องก็ติดคุกติดคุกอย่างเดียว อย่างน้อย15 ปีลงโทษขั้นต่ำ15 ปีรับสารภาพก็เหลือ7 ปีกว่า7 ปี 15นะครับยังไงไม่รอดครับเข้ามากดไลค์กดแชร์นะพี่เดก็ให้ความรู้กัน เต็มที่ทำไมเสียรถเบนซ์ไม่ติดคุกอ๋อคนละอย่างอันนั้นประมาท นะครับเสียรถเบนซ์เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเมาแล้วขับ ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันนี้ เจตนาฆ่า จ่ายยังไงก็ติดคุกครับ นะ เพราะว่าถ้าเกิดฆ่าคนตายไม่ต้องติดคุกก็ต่อไปก็ยิงแม่งตายเสร็จแล้วก็เอาเงินจ่าย <laughs> เรียบร้อยมาบ้านเมืองแม่งจะอยู่ยังไงล่ะมีเงินอยากจะฆ่าใครก็ได้ไม่ใช่ นะครับนะเข้าใจนะอันนี้ก็ให้ความรู้กันเต็มตรงไปตรงมานะครับเยียวยาก็ลดครับลดจาก15 ปีก็อาจจะเหลือสัก7 ปี นะครับ6 เดือนนะครับติดอยู่ดีครับยังไงติดคุกครับ นะและกฎหมายใหม่ตั้งแต่มกรามาเนี่ยเห็นก็บอกจะผ่านเนี่ยติดศาลจำคุกมามีโทษไม่เกิน4 ปีก็ไม่ต้องไปติดในคุกแล้วติดนอกคุก นะครับนะติดนอกคุกนะ นะเข้าใจนะครับนี่อีกเรื่องหนึ่ง ก็ดูกันต่อไปนะครับว่าคดีไอ้ลูกในห้างขับรถเก๋งชนมอเตอร์ไซค์ นะครับจะตกลงเจรจาค่าเสียหายยังไงนะโอ้ฆ่าคนตายโดยเจตนานี่แม่งจ่ายไม่จ่ายก็ติดคุก นะครับชัดเจนนะ อันนี้ให้ความรู้กันไปเพราะฉะนั้นทางญาติคนตายเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกครับผมเชื่อว่าตำรวจทำงานเต็มที่คดีนี้ไม่สามารถวิ่งเต้น อะไรได้ ตำรวจโรงพักไหนแม่งก็ไม่กล้าที่จะไปรับงานวิ่งเต้นหรอกเพราะอะไรพยานหลักฐานแม่งชัด พี่น้องว่าชัดไหมล่ะดูกล้องวงจรปิดวิ่งมาทะเลาะกันเบียดกันเจรจากันกระทืบเขาก่อนหลังจากนั้นเขาหนีแล้วหนีขับรถแม่งจากเลนขวาไปเลนซ้ายชนเขาตายหาคาที่ ไม่รอดอยู่แล้วพี่น้องว่ารอดไหมล่ะ นะครับอันนี้ก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับพี่เดก็จัดให้ จุกรูเข้ามากดไลค์กดแชร์เคาะหน้าจอหน่อยครับเปิดการมองเห็น นะครับเปิดการมองเห็นนะฮะก็สบายสบายกันนะครับ สบายสบายเข้ามากดไลค์กดแชร์กันด้วย นะครับเดี๋ยววันไหนก็จะไปกินข้าวกับติ๊กชิโร่นะกินไวน์กัน นะในวันก่อนแกก็บอกพี่เดผมมีไวน์นะให้พี่เดกินวันก่อนก็ไปกันมารอบแล้วเนี่ยจริงๆ 2-3 รอบแล้วนะครับเดี๋ยวก็นัดหมายมากินไวน์กันผมบอกว่าติ๊กเองไม่ต้องกินแล้วเองเมาแล้วขับรถคนตายเนี่ยไม่ไหวแล้วจุกรูนะครับขอบคุณครับนี่ก็ให้ความรู้กันไปเรื่องดังๆเรื่องต่อมา เรื่องของสมรักคำสิงห์ไม่ได้โม้โดนศาลจำคุกไป2 ปี 13 เดือน 10 วันชดใช้ค่าเสียหาย 170,000 กรณีพาเด็ก นะพาเด็กหรือเยาวชนอายุ นะเกิน15ไม่เกิน18พาเข้าโรงแรม นะครับพาเข้าโรงแรม คดีนี้ตอนเกิดเหตุใหม่ๆนะครับนะตอนเกิดเหตุใหม่ๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังตอนนั้นกันจอมพลังเข้าไปช่วย พี่เดก็เข้าไปช่วยกันจอมพลังนะช่วยให้ความรู้ทางกฎหมายอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็แนะนำไป นะแล้วก็บอกแล้วว่าคดีนี้ ติ๊กลำบากเหนื่อยในการต่อสู้คดี นะครับตอนนั้นก็ ติ๊กชีโร่ก็แบบทำนองว่า นะไม่ได้ทำผิดไม่รู้อะไรต่างๆอะไรต่างๆนะตอนเกิดเหตุใหม่ๆผมก็เคยบอกนะครับว่าคดีแบบเนี้ย ไอ้คดีประเภท พาเด็กเข้าโรงแรมหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นคดีที่มันสู้ยากอะความผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศนะฮะใครพาเด็กเข้าโรงแรมคดีข่มขืนคดีกระทำอนาจารมันสู้คดียาก พรุ่งนี้ก็มีครับ นะมีลูกความเข้ามาปรึกษาเนี่ยไปจับอะไรครับ จับของต้องสงวนของเด็ก ก็โดนจำคุกก็ศาลไม่รอการลงโทษเนี่ยผมก็จะมาช่วยอุทธรณ์ครับพรุ่งนี้เข้ามาหาเนี่ยคืออะไรประเภทที่ว่า คดีที่เกี่ยวกับการล่วงละเมิด นะล่วงละเมิดเด็กล่วงละเมิดผู้หลักผู้ใหญ่อะไรคดีเรื่องเพศเนี่ยส่วนใหญ่ติดคุกเพราะฉะนั้นใครมีคดีประเภทไปจับ บริเวณบั้นท้ายนะจับหน้าอกหน้าใจ ไปล่วงเกินไปอะไรต่างๆนะอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องเพศส่วนใหญ่ติดคุกหมด นะติดคุกหมดคดีประเภทนี้อย่าสู้เพราะนั้นคดีของคุณ สมรักเนี่ยก็โดนจำคุกกันไปเนี่ยก็แสดงความเสียใจกันด้วย นะครับเพราะนั้นก็ คดีประเภทนี้มันสู้ยาก ศาลให้ประกันนะตีราคาหลักประกัน 300,000 บาท นะครับระหว่างอุทธรณ์นะฮะ กรณีพยายามข้อหาพยายามข่มขืนสาววัย17กระทำอนาจาร นะพาเด็กจากสถานบันเทิงนะครับไปส่งที่โรงแรมในเมืองขอนแก่นโดนศาลสั่งจำคุกคุณสมรัก2 ปี 13 เดือน 10 วันนะครับได้รับการประกันตัวไปอ่ะ บอกคดีประเภทนี้สู้ยาก นะใครมีคดีประเภทนี้ยอมจ่ายยอมอะไรต่างๆไว้กราบตีนไปดีกว่า นะครับคดีประเภทนี้เหนื่อยครับเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้พี่เดย์ด้วย เหนื่อยคดีประเภทนี้อย่าไปสู้เลย เมื่อปีที่แล้วก็มีคดีทางภาคอีสานผมทำคดีให้เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานเนี่ยนี่ก็เหมือนกันไปใช้บริการ นะ ใช้บริการเขาเรียกอะไร หญิงบริการเด็ก โดนไป50 ปีโอ้โห ติดคุก50 ปีฮะตอนแรกผมบอกอย่าสู้รับสารภาพโดนไป 40-50 ปีหนัก นะครับนะเพราะนั้นระวังนะอะไรตั้งแต่เปิดร้านคาราโอเกะลูกความผม เปิดร้านคาราโอเกะเอาเด็กอายุต่ำกว่า18ต่ำกว่า15มาให้บริการ นะแล้วก็มีการชวนเด็กออกไปนั่งคุยอะไรข้างนอก นะคุยไปคุยมาก็ปิดไฟอะไรต่างๆก็กลายเป็นเรื่องของการ นะซื้อขายบริการอะไรต่างๆอันนั้นก็จำคุกอีกลูกความผมเพราะฉะนั้นในคดีประเภทพวกนี้อันตราย คดีเซ็กทอยเหมือนกันด้วยเนี่ย นะลูกความเนี่ยศาลตัดสินจำคุกไปแล้วรับสารภาพขายเซ็กทอยต่างๆนะครับอุปกรณ์อะไรเกี่ยวกับอำนวยความสะดวกทางเพศทั้งหลายอะ ของเล่นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย นะนำเข้าผิดกฎหมายศุลกากรศาลปรับไปคนละ 200,000 กว่าบาทรับสารภาพ หนักนะ แล้วเวลาไม่มีเงินจ่ายต้องจ่ายครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือผ่อนชำระ เนี่ยลูกความก็โดนไปเนี่ยอย่าไปขายนะครับนะของเล่นของผู้ใหญ่อะนะช่วยสนองตัณหาอะไรเนี่ยอันนี้ต้องระวังอันนี้ก็ฝากไว้ว่าอะไรต่างๆที่เป็นของที่มันไม่ดีอ่ะเนี่ยของเล่นผู้ใหญ่อะไรพวกเนี้ย นะเนี่ยนำเข้าไปได้เอาเข้ามาโดนกฎหมายศุลกากรเข้าไปปรับรับสารภาพคนละ 200,000 กว่า และไม่จ่ายค่าปรับนี่ต้องกักขังนะครับไม่เกิน2 ปี วันละ500 บาท หนักนะ เข้าใจนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก็เตือนภัยกัน นะครับเข้าใจนะก็คุณสมรักก็ต้องอุทธรณ์ฎีกากันต่อไปอะ แต่คดีประเภทนี้นะเหนื่อย พวกพาเด็กพาเยาวชนเข้าไปใน นะอะไรเนี่ยเข้าไปในโรงแรมเนี่ยลำบากอะสู้ยาก ผมไม่รู้ใครแนะนำให้เขาสู้นะแต่ตั้งแต่เกิดเหตุแล้วผมบอกรับสารภาพไปกราบก็ดีกว่าเพราะสู้ไปเหนื่อย นะแต่ถามว่ามีทางสู้ก็มีแต่เหนื่อยอะนะครับเหนื่อยคดีประเภทนี้อย่าไปสู้ นะครับมันไม่ใช่ คดีอะไรทั่วๆไปคดีเรื่องเกี่ยวกับความผิดเกี่ยวกับพวกอนาจารพวกเพศพวกอะไรระวัง นะ สมรักเขาไม่รู้ว่าเด็ก17ประเด็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้เจตนากระทำต่อเด็กอ๋อแล้วครับ ก็ลำบากฮะสู้ว่า ไม่รู้เรื่องอายุเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาเยอะแยะเลย ศาลฎีกาบอกว่าเวลาคุณจะไปกระทำอนาจารเด็กเนี่ยแล้วคุณก็จะไปอ้างว่าคุณไม่รู้เรื่องอายุเนี่ยไม่ได้นะครับมีคำพิพากษาฎีกาเยอะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยนะครับกดหน้าจอนะครับรายการพี่เดย์นี่ให้ความรู้กฎหมายตรงไปตรงมา สู้ติดแน่แพ้ติดนานใช่ใช่ใช่รับสารภาพพอประมาณนะครับ นะครับ นะครับ อ่ะว่าไปเนี่ยเรื่องดังๆนะครับนะอะไรที่มีประโยชน์เนี่ยเพราะนั้นก็อย่าพาเด็กเข้าโรงแรมควรจะพาผู้ใหญ่เข้าโรงแรม นะแล้วก็ถ้าจะพาผู้หญิงเข้าโรงแรมคำแนะนำนะครับ จะต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้ว่า น้องจะ ยอมที่จะ ไปหลับนอนกับพี่ไหมน้องจะยินยอมเข้าโรงแรมกับพี่ไหมก็ต้องอัดคลิปไว้ นะครับอัดคลิปเสร็จแล้วก็ส่งไฟล์คลิปให้เพื่อนเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะครับแล้วก็ก่อนที่เราจะไปถอดเสื้อผ้าของผู้หญิงซึ่งเราไม่รู้จักต้องถามว่าน้องยินดีที่จะเป็นของพี่ไหม ยินยอมที่จะเป็นของพี่ไหมพี่ก็พร้อมที่จะเป็นของน้องนะก็ต้องมีการตกลงแล้วอัดคลิปไว้เพราะเราไม่รู้จักกัน นะครับนะพาผู้หญิงเข้าโรงแรมเนี่ยต้องระวังอันนี้ฝากไว้ต้องตกลงกันก่อนหรือไม่ก็เขียนหนังสือว่า น้องยินดีที่จะเป็นไง เป็นของกันและกันนะครับเนี่ยเพราะนั้นถึงเวลาแล้วก็บอกไปทำนู่นทำนี่เขาไปล่วงเกินเขาลำบากนะครับอันนี้ฝากไว้ นะครับจุกรูนะฮะเดี๋ยวนี้ทำอะไรก็ลำบาก เรื่องต่อไปครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจจับนายช่างโยธาเขตพระโขนง นะ จับได้เนื่องจากไปรีดไถเงินแลกใบอนุญาตก่อสร้าง นะจับได้เงินคามือเลยครับ นายช่างโยธาพระโขนงรีดไถเงินผู้ประกอบการแลกออกใบอนุญาตก่อสร้าง ห้างคอมมูนิตี้ มอลล์กลางเมือง คอมมูนิตี้มอลล์กลางเมือง จับได้คาโต๊ะทำงานพร้อมเงินสดของกลาง 200,000 บาทหลักฐานชัดคามือคุมตัวค้นหาหลักฐานเพิ่ม นะสมมุติว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริง จับได้คาหนังคาเขามันก็ไม่รอดการสู้คดีก็ลำบาก นี่ของผมนี่มีคดีหนึ่งครับนะที่เป็นข่าวดังเรียกเงิน9 ล้าน จำได้ไหมข่าวใหญ่อะเจ้าหน้าที่โยธาเนี่ยเรียก9 ล้าน บอกว่า ถ้าจ่าย9 ล้านปุ๊บเนี่ย เราจะไม่ตัดถนนผ่าสนามกอล์ฟของท่าน นะครับนะเรียกไป9 ล้านตอนนี้โดนจับอยู่ศาลไม่ให้ประกันตัวนะคดีเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตเนี่ยจับได้คาหนังคาเขาเนี่ยศาลจะไม่ให้ประกันตัว9 ล้าน เนี่ยสำนักงานพี่เดเนี่ยก็ไปร่วมทำคดีแต่ว่าสำนักงานพี่เดเนี่ยก็ไปทำคดีในส่วนของเมีย เมียไม่รู้เรื่องด้วยก็โดนก็ไปด้วยล่ะเป็นตัวการร่วมไปโดนฟอกเงินโดนอะไรต่างๆไปเพราะว่าอะไร นะเพราะว่าผัวเนี่ยเป็นเจ้าที่โยธาให้เมียไปเปิดบริษัท เอาเช็คเข้าไปเข้าเมียก็เลยโดนข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานทุจริตจุกรูไป นะครับนะครับนี่นะฮะเรื่องใหญ่ฮะอันนี้ก็นายช่างโยธาพระโขนงโดนจับซึ่งเราไม่รู้ <coughs> ความจริงเป็นอย่างไรสมมุติว่าทำผิดจริงนะ จับได้คาหนังคาเขาเนี่ยคดีประเภทนี้อย่าไปสู้เลย ติดคุก นะรับสารภาพดีกว่า แล้วก็ ดีกว่าถ้าถามผม นะครับนะแต่ว่าก็ต้องแถลงเถลิงหรือว่าอะไรต่างๆนะฮะคือเดี๋ยวนี้พวกโยธาเขตโยธาอำเภออบตเรียกรับผลประโยชน์มันเยอะ นะครับนะเรียกรับผลประโยชน์มันเยอะ นะเพราะนั้นใครก็แล้วแต่ติดต่อราชการมันเรียกตังเรียกอะไรต่างๆอัดคลิปอัดอะไรต่างๆไว้ นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็นะจ่ายเงินบางส่วนอีกส่วนก็ไปแจ้งตำรวจ ปปปตรเขาเรียกตำรวจปราบทุจริต มาเสร็จแล้วก็วางแผนล่อซื้อเอาเงินไปให้มันจับคาหนังคาเขา นะคดีพวกนี้รอดยากครับพี่น้องครับ รอดยาก นะฮะ นะทำผิดจริงก็สมควรนะแต่ถ้าถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้งก็ว่ากันไป นะวันๆเนี่ยแม่งมีแต่เรื่องยัดเงินใต้โต๊ะเรียกรับสินบนวิ่งเต้นล้มคดีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะครับนะฮะอันนี้ก็เรื่องสำคัญนะครับเรื่องจับเนี่ยนะ ต่อไปก็เรื่อง ฝุ่นพิษ PM 2.5 ตอนนี้ประเทศเราจะชิบหายกันหมดแล้ว กรุงเทพมหานครเต็มไปด้วยฝุ่นพิษไปไหนมาไหนแม่งก็ต้องใส่หน้ากาก ปกติเราก็ใส่หน้ากากหลอกลวงกันอยู่แล้วนี่ไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยซ้อนกันไปอีก เพราะฉะนั้นกรุงเทพกลายเป็นเมืองที่แม่งไม่น่าอยู่ นะครับเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่นะครับ PM 2.5 แม่งเยอะแยะไปหมดพี่น้องครับ ก็ขออนุญาตเตือนภัยแล้วก็ขอพูดทุกวัน นะพี่เดขอทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงนะครับว่าฝากรัฐบาลนายกแพทองธาร นะครับพรรคเพื่อไทย นะครับและพรรครัฐบาลนะครับพรรคการเมืองครับต้องเร่งเข้าไปดูครับ ปัญหาเรื่องฝุ่นพิษนี่หนัก คนจะตายกันหมดแล้วประเทศเราอายุสั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้า นะครับนะฝุ่นก็เป็นพิษ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพิษข้าราชการแม่งก็ทุจริตคอร์รัปชันนักการเมืองแม่งก็ขี้โกงบ้านเมืองเราจะไปกันไหวไหมครับพี่น้องช่วยกันพิมพ์ครับเข้ามาดูแล้วก็พิมพ์นะกดหน้าจอกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับก็ฝากด้วยนะครับ นะฮะ <coughs> นะครับ เข้าใจนะ ครับนะครับบ้านเมืองเราจะตายห่ากันหมดแล้ว รัฐบาลแม่งก็ไม่มีปัญญาจะแก้ปัญหาฝุ่นพิษกทมก็ไม่รู้จะแก้ยังหาอะไรไงงบประมาณก็ไม่มีอำนาจก็น้อยเอาไงดีครับพี่น้องครับเราในฐานะคนไทยช่วยกันพิมพ์หน่อยครับ นะครับพิมพ์หน่อยครับพิมพ์เลยครับพิมพ์นะครับ พิมพ์เลยพิมพ์เลยอยากจะให้ประเทศเราไปทางไหน นะ พิมพ์เลยครับพิมพ์แล้วกดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยกดหน้าจอและเคาะกระจกเคาะอะไรต่างๆนะช่วยกันหน่อยครับเอาไงดีครับ จุกรู ช่วยพิมพ์เลยฝากรัฐบาลนี่แก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยวันๆแม่งทำแต่คอนเทนต์ นะครับทำไงเนี่ยแก้ปัญหาเนี่ยฝุ่นพิษเนี่ยมีปัญญาไหม นะครับเนี่ยฝ่ายค้านก็แซวได้สบายนายกก็ไปสูดอากาศอยู่ที่ไหนอะสวิตเซอร์แลนด์นี่ไงอะ ประชาชนแม่งก็หนักเลยปัญหาหนัก นะฝ่ายค้านนี่ก็บอกในการแก้ปัญหารัฐบาลล่าช้า นะ มีแต่คอนเทนต์เนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านก็มีหน้าที่ต้องตรวจสอบการทำงานรัฐบาลเอายังไงดีคนประเทศไทยคนจะตายกันหมดแล้ว ฮะพี่น้องเห็นด้วยกับผมไหมช่วยกันพิมพ์ครับ นะคนไทยจะตายห่ากันหมดแล้ว นะครับ ใครเห็นด้วยกับพี่เดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะครับดูนะครับโอ้โหหนักเรื่องฝุ่นเนี่ยตายอย่างเดียว นะรัฐบาลฝากด้วยครับ